ดูค่ะทุกคนเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่ วันนี้อากาศดีสดชื่นสัปดาห์นี้อากาศดีมากเลยวันนี้สามสิบองศานะคะทุกคน โอ้ยสดชื่นมากเลย นะ อร่อยนะคะ ของโปรดหนูนะคะ อืมคนสวยของแม่ สวัสดีในวันอากาศดีๆค่ะทุกคนวันนี้สามสิบองศานะคะสัปดาห์นี้อากาศดีแล้วก็จะเย็นลงค่ะ <laughs> ดีใจอะไรเบอร์นั้นพริกจะได้แดงๆค่ะตอนนี้ก็แก่เต็มที่แล้วแหละใกล้ๆตรง T Ning นี่ก็คือพริกชี้ฟ้านะเดี๋ยวจะพาชมแล้วก็เดี๋ยว T Ning รีบๆทำคลิปเพราะว่าจะไปเตรียมของขวัญให้แม่ย่านะคะแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปซื้อดอกไม้ปีนี้ปลูกไม่เยอะมากเหมือนปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วสองร้อยยี่สิบกว่าต้นนะนับได้นะคะ แต่ก็ปีนี้ปลูก เพาะเยอะเหมือนกันห้าสิบประมาณห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ในส่วนนี้ก็ตายตอน เดือนพฤษภาคมตอนที่เอามาออกมาแยกกระถาง ปกติก็จะมาแยกพฤษภานะคะอันเนี้ยต้นเนี้ย ต้นตรงนี้ คือเอาลงตอนวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะแล้วก็เพาะในวันที่เจ็ดมีนาคม เนี่ยค่ะก็ แดงแล้วนู่นนะ แดงข้างในอุ้ยข้างในแบบแดงงามมากคือเม็ดใหญ่มากเลยค่ะทุกคนปกติพันธุ์นี้ก็จะเป็นเม็ดใหญ่เพราะว่า ที่หนิงก็ซื้อมาเพื่อซื้อมาจากที่เมืองไทยเนาะที่เคยบอกนะคะแล้วก็ กลายเป็น มันเป็นพริกแห้งแล้วมันมันแบบสีแดงแล้วก็มีความเผ็ดไม่มาก ไม่มากแต่ก็เผ็ดเหมือนกันนะคะแต่ไม่มากทีนี้ก็เลยเก็บไว้เพราะว่าจะได้ทำพริกแห้งอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้คั่วแบบได้สีสวยๆเนาะ ตรงเนี้ยแบบใหญ่มากทีนี้เริ่มแรกนะใส่กากกาแฟนะคะอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะ ตรงต้นนี้เป็นพริกชี้ฟ้าที่หลงเหลือที่เอาให้แม่ย่าไปปีนี้ก็เลยเหลือเมล็ดพันธุ์นะคะแม่ย่าเก็บไว้ให้นะ เผ็ดมากค่ะเดี๋ยวดู โตผลอวบ เขาเรียกว่าเม็ดเนาะเม็ดอวบ <laughs> เม็ดอวบมากแล้วเริ่มแดงแล้วเนี่ยเนี่ย อวบมากค่ะนี่ ใหญ่มากตรงนี้เริ่มแรกทีหนึ่งใส่กากกาแฟเพราะว่ามันมันใบหยิกใบงอ โดนเพลี้ยรุมนะคะเพราะอากาศแห้งๆอากาศหนาวหนาวมาร้อนหนาวหนาวมาร้อน ก็เลยเนี่ยฟื้นสภาพขึ้นมา งามเลยดูกำลังเริ่มแดง แก่กันหมดแล้วค่ะอีกสักพักก็แดง โอ้แต่จะหนาวมาแล้วอ่ะโอ้ยทุกคนเอ้ยอากาศ อากาศที่เยอรมันเนี่ยที่นี่นะคะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ มี summer แค่สามเดือนแต่ปีนี้ <laughs> เดือนหนึ่งถึงไหมไม่รู้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะก็ยังดีที่แบบผลผลิตพริกปีนี้ก็งามอันนี้เป็นสปริตปาปริก้านะคะเป็นพริกที่มีรสชาติหวานอร่อยเป็นสีแดงนะคะไม่รู้จะแดงทันไหมนะเนี่ยเพราะว่าผลเขาใหญ่มากๆดูข้างในดกมากอันนี้จะเริ่มแดงแล้วเนี่ย แต่ว่าปีที่แล้วนะถ้าไม่ไม่ติดลบมาก็ยังปล่อยเขาไว้ได้อยู่นะคะให้เขาแดงนะ แต่ก็โอ้ย แดดไม่เหมือนเมืองไทยนะคะแบบจะร้อนร้อนยาว เนี่ยเดี๋ยวก็หนาวดูทุกคนดูพริกข้างในพริกข้างในเขาค่ะแดงแบบโอ้โห นี่แหละค่ะก็เลยเป็นอะไรที่ดีใจที่แบบ เราปลูกเราเพาะแล้วมัน ผลผลิตเราแดงแล้วก็ สวยงามก็ชื่นใจนะคะถึงแม้เราจะอากาศร้อนไม่นานแล้วก็สามารถปลูกได้ค่ะทุกคนปลูกได้ ถ้ายังไงพริกเนี่ยหนิงก็ใส่ปุ๋ยที่ให้เห็นนะคะหนิงปุ๋ยใส่ตรงนี้แค่สองครั้งเองก่อนหน้านี้ก็ใส่กากกาแฟเพราะว่า มันช่วยไล่แมลงของหนิงไปได้นะคะ ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยนะคะก็รดน้ำพรวนดินให้เขาเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พาทำดินดินตรงนี้ก็จะร่วนซุยดีนะคะแล้วก็ดินดินที่สำคัญเนี่ยดินจะต้องดีเนาะ นี่ก็พริกชี้ฟ้าเหมือนกันโอ้โหดกดกจนแบบนั่นเลย เอียงกิ่งมา กิ่งข้างล่างถ้าพยายามตัดออกได้นะคะมันจะเกิดดอกมาใหม่ เราจะได้มีอะไรอาหารมาบำรุงข้างบนเนาะก็เป็นพริกช่อเนาะหลังจากต้นอื่น ที่ตายไปแล้วทีหนึ่งก็เลยเพาะใหม่ในเดือนพฤษภาเนี่ยก็ยังติดเม็ดให้นะคะเนี่ย นี่พริกช่อนู้นก็พริกชี้ฟ้า อันนี้ส่วนเนี้ยเพาะใหม่นะคะทุกคน เพาะใหม่พฤษภานะก็ยังได้ผลผลิต เวียคันเกณฑ์นะ ปะ อือหืออันนี้เพปเปอโรนีค่ะ ปีนี้เม็ดพริกทีหนึ่งเม็ดใหญ่อวบมากทุกคน ใส่กากกาแฟนี่ก็ดีนะทุกคนนะทำคลิปอยู่ดีๆ ไปก่อนนะคะไปซื้อดอกไม้ก่อนพรุ่งนี้วันเกิดแม่ย่าค่ะฟาร์มไก่ค่ะทุกคน ต้นไม้เหลืองหมดเลย ใกล้จะฤดูใบไม้ร่วงแล้วมาบ้านแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ให้ดูดอกไม้นะคะพรุ่งนี้เราค่อยไป วันเกิดแม่ย่ากันนะคะเดี๋ยวพาแม่ย่าไปเที่ยวไม่รู้ว่าแม่ย่าอยากไปไหนเนาะเดี๋ยวมาชมพริกต่อค่ะปีนี้หนึ่งปลูกพริกอยู่ประมาณ สิบ สิบชนิดได้นะสิบสายพันธุ์ชนิด อันนี้พริกเอ่อ ขี้หนู super hot พันธุ์ผสมนะคะ นี่ จะออกดอกเป็นแบบช่อๆแบบเนี้ย เหมือนกับพริกช่อเลยแต่ไม่ใช่นะคะ พริกช่อจะออกเป็นใบ แฉกๆพุ่มๆนะคะทุกคน อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่อะที่ที่หนึ่งซื้อมาจากไทยที่เอาให้เห็นนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เอาไว้ทำแบบตากแดดเนี่ย โอ้โห เม็ดใหญ่ ข้างในแดงหมดแล้ว ดูค่ะหนูนะ โอ้ยทุกคนย้อยมาเนี่ย ความดก แล้วเม็ดตรงนี้ใหญ่มากแบบดินอุดมสมบูรณ์มาก เม็ดใหญ่ แอบเลยนะ ขนาดพริก พริกชี้ฟ้านี่ก็เม็ดใหญ่ ดกย้อยทุกกิ่งเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นพริกช่อนะ ที่เพาะใหม่นะคะเนี่ย นี่ เออเพิ่งจะเป็นดอก นี่อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูขาวนะคะนี่ ที่เห็นเห็นเนี่ยเพิ่งจะเป็นเม็ดเท่านี้เนี่ยคือหมายถึงแบบนี้ อันนี้ก็ยังเป็นดอกอยู่นะคะหนึ่งเพาะเมื่อเดือนพฤษภาค่ะทุกคน เพาะใหม่ นี่ก็พริกพันธุ์อะไรนะจำไม่ได้เลย โอ้ย อันนี้ก็ super hot อีกพันหนึ่งนะหนึ่งจำได้ว่า ดกมาก กิ่งข้างล่างถ้าขึ้นมาใหม่ก็เอาออกนะคะ ถ้าดินแบบชุ่มๆเห็นเปียกๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องรดน้ำเนาะ พยายามให้ดินแบบ ถ้าแห้งแบบแห้งหนักแห้งปุ๊บเนี่ยก็ค่อยรดนะคะ แต่ถ้าดินยังชุ่มๆอยู่ ก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าดินบางทีเราต้องระวังเวลาฝนตกหนักๆนะ ถ้าเป็นโรคก็จะนำพาแบบ พวกโรคขึ้นมาสู่ใบสู่ดอกได้นะคะนี่ก็เป็นพริกทอด พริกทอด ดกมาก เพราะว่าดินเนี่ยต้องรักษา หน้าดินสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราระวังโรคใบร่วง เอ้ย ดอกร่วงเนาะ บางทีเนี่ย พอติดดอกแล้วก็ดอกร่วงมันมีหลากหลายสาเหตุนะคะ บางทีเราบำรุงเราใส่ปุ๋ยเยอะมากเกินไปอะไรเงี้ย มันขาดมันเกินนะคะ ที่สำคัญก็คือดิน ดินของเรา อันนี้ทีหนึ่งก็ พยายามเอาดินที่ต่างๆมา แล้วก็ใส่ดินที่ ดินปุ๋ยหมักนะคะ ผสมลงไปเวลาเวลาทำแปลงนะคะ ผสมลงไปแค่นั้นเอง พอดินเราแบบดีแล้วปลูกอะไรก็จะงามเนาะ ดูค่ะทุกคนเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่ อันนี้ก็จะปลิดปาปริก้าหวานนะคะ เป็นผลเล็กนะ โอ้โหทำไมใหญ่จังเลย โอ้โห ดกมากเลยทุกคน โอ้ย เสียดายจะหนาวมาแล้วอ่ะ นี่มะเขือตอแหล ดกมากเลยค่ะ ดกมาก ตรงนี้ต้นจะเตี้ยๆหน่อยนะคะ ทุกคนสังเกตไหม เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในระดับสูง สูงกว่าพื้นดินนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมพื้นพื้นที่ข้างล่างต่ำๆนะคะ ตรงนี้รับแดดได้เต็มๆเลย ไม่ต้องยืดตัวหาแสงแดดนะคะ ต้นพริกต้นมะเขือตรงนี้ต้นเตี้ยเลย เอ๋ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ T Ning ไปจุดเตาปิ้งย่างก่อนนะ หิวมากๆเลยค่ะ ไว้มาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาแกงเห็ดมาชิมให้ดูนะ มาแซ่บให้ดูเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่มีความสุขทุกท่านค่ะ มีความสุขถ้าเมืองไทยก็นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย Auf Wiedersehen ค่ะ บ๊ายบายค่ะ